สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะ ตามระบบของเราตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว เจ็ด แท่งก็อยู่สักประมาณหมื่นจุดเองนะครับ เมื่อวานนะฮะเราบอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกนิดนึง โดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นมันจะมีไม่เยอะแล้วนะครับ ผลปรากฏว่าก็ปิดแท่งนิดเดียวนะครับ ปิดแท่งที่สูงกว่าไป ส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับ บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะครับ แล้วก็ Sto ทำซูเปอร์ทิ้งไว้นะฮะเราจะสันนิษฐานและก็คาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะทำ higher high ต่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องเกิดการพักตัวสักชุดหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ time frame นี้มันเป็น time frame day นะครับจะต้องใช้เวลาระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ก็คือรอบสัญญาณของเรานี่เองเป็นไม้ที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะทำเป็นรูปแบบการเคลื่อนที่นะฮะที่กำลังสร้าง pattern กำลังเป็นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เริ่มจะแข็งแรงนะฮะเริ่มจะแข็งแรงแล้วนะครับ ส่วนตลาดนะฮะตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงซื้อแรงขายแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับ อาจจะมีแนวโน้มว่าจะลดลงบ้างตามกลไกของตลาดที่เรียกว่า demand effective อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ส่วนแรงขายนั้นนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะในระยะใกล้นะครับ อาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ อาจจะมีการเบรกย่อหรือเรียกเบรกเด้ง breakdown ก็แล้วแต่ที่ใครจะเรียกนะครับ แล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะ ตอนนี้เดินทางมาแล้วนะฮะ สี่สิบหก แท่งนะฮะ สี่สิบ กว่าแท่งก็อยู่สักประมาณหมื่นจุดนะครับ เมื่อวานนะฮะเราก็วิเคราะห์ไว้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อน หรือว่าอาจมีการเบรกนะครับ หรือว่าอาจจะขึ้นก็ขึ้นไม่ไม่แรงสักเท่าไหร่นะฮะ ผลปรากฏว่าก็มีการพักตัวอยู่บริเวณนี้แล้วนะครับ ส่วนซูเปอร์ก็วิเคราะห์ไปเมื่อวานนะครับ ก็มีการทำ higher high เล็กๆนะครับ ส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับ บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีก แต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีกึ่งๆ เพราะว่าเขากลับตัวในโซนที่เรียกว่าโซนสูญญากาศ นั่นก็หมายความว่าเขายังจะเป็นกรอบ sideway นะครับ เป็น sideway ออกข้างก็จะไม่ค่อยวิ่งแรงนะฮะ ทำไมกราฟไม่ไปไหนสักทีก็เพราะว่าตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายยังคงอยู่ในการซื้อขายที่อยู่ระดับที่แข็งแรงแต่คงที่นะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงเห็นไหมฮะส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้นะครับอาจจะขึ้นได้อีกนิดนึงแต่คงจะอยู่ในกรอบการเคลื่อนที่มากกว่านะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับเขาเป็นรูปแบบการเคลื่อนที่ที่เป็น Golden Cross แต่ Golden Cross นี้เป็น Golden Cross ค่อนข้างจะปลายเทรนจะต้องมีการพักตัวสักชุดใหญ่ๆหนึ่งชุดก่อนนะครับแล้วกราฟถึงจะเดินทางแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับยังคงเป็นกรอบ sideway แคบๆเท่านั้นนะครับยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนได้ไกลนะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดแล้ว Sto ทำ super แตะๆทิ้งไว้นะครับมีโอกาสที่จะทำ higher high ผลปรากฏว่าก็ขยับขึ้นได้นิดเดียวด้วย action market ที่เกิดขึ้นที่กำลังสวนทางกันเมื่อเราวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่วันจันทร์นะครับจะทำให้กราฟเคลื่อนที่ไม่แรงผลปรากฏว่าก็ยังไม่ขยับไปไหนไกลเลยเนาะนะฮะส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุด แต่ นะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟโดยรวมเขาอยู่ในกรอบ sideway นะครับยังไม่ใช่กราฟเดินทางนะครับดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็ยังคงอยู่ในกรอบทรงๆอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับสำหรับ Money Management ใน Time Frame นี้ก็อยู่ที่สักประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน จุดนะครับกราฟเคลื่อนที่แรงเนาะกระชากแรงทำให้อ่า Money Management ของเราขยายออกไปนะครับใครเรียนไปแล้วนะครับเรื่องการ Money Management ที่เป็น Real Time นะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้ก็กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นะครับก็ทำไดเดิน divergence หรือว่าเจนซ้ำๆกันเรื่อยๆเนาะน่าจะมีโอกาสที่จะทำเห็น higher low นะครับตรงนี้นะฮะใครเรียนไปแล้วเนาะน่าจะมีโอกาสที่จะทำ higher low อยู่นะครับนะฮะทำไมกราฟยังทรงอันนี้ยิ่งเห็นชัดเจนเพราะว่าตลาดนั้นมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงจริงนะครับแต่แรงซื้อแรงขายนั้นอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับวิเคราะห์ไว้แล้วนะครับน่าจะเกิดจากเรื่องของ demand effective นะครับแล้วก็เรื่องของจิตวิทยาการเทรดการบริหารพอร์ตของนักลงทุนนะทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟ ใน time frame day นะครับอันนี้เราเรียก time frame day นะเป็นหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงก็คือหนึ่ง day นะฮะตรงนี้นะครับแล้วกรอบนี้วิเคราะห์เมื่อวานนะครับก็เป็นการ นะฮะลักษณะของนักลงทุนนะครับที่มีการปิด position มากกว่าเปิด position นะฮะเรียนไปแล้วนะครับเรื่องกลไกเบื้องต้นของตลาดนะครับก็จะทำให้นะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟใน time day นี้นะฮะก็ไม่ไปไหนไกลสักเท่าไหร่นะครับนะฮะ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินในวันนี้นะครับก็ยังคงคาดการณ์นะครับว่าค่าเงินดอลลาร์มีโอกาสจะแข็งค่าขึ้นในระดับหนึ่งก็คือกระเตื้องขึ้นมาสักชุดหนึ่งก่อนนะครับก็ส่งผลทำให้สมการของทองคำของเรามีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาได้นะครับหรือว่าหากจะเดินทางขึ้นเนี่ยก็จะขึ้นไม่แรงนะครับเพราะว่ามีการขัดแย้งกันเรื่องของทางเทคนิคเองนะครับแล้วก็ทางเรื่อง real time เองนะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะวิเคราะห์ออกนะครับแบบนี้นะครับ เรามีเรียนเรามีสัมมนากันนะครับในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนก็คืออาทิตย์หน้านู่นนะครับนะฮะที่โรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิวนะครับท่านที่สนใจหรือว่าท่านที่อยู่ใกล้เคียงก็สามารถทักทายหรือว่าลงทะเบียนได้นะครับงานนี้ฟรีนะครับเราจะไปเจอกันนะครับใครสนใจเบื้องต้นนะครับก็จะมีเรื่องของปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟและปัจจัยพื้นฐานของตลาดนะครับเราจะเรียนหัวเราจะสัมมนาในหัวข้อนี้นะครับท่านที่สนใจนะครับอยากศึกษานะครับหรือว่าท่านที่อยากจะเริ่มนะครับก็ ทักทายกันมาได้อาจจะนะฮะอันนี้อาจจะมีออนไลน์ให้นิดหนึ่งนะครับสำหรับเวลาของผมนะครับเผื่อท่านที่สนใจก็เดี๋ยวทักทายกันไว้นะครับเผื่อมีอะไรจะได้แจ้งกันเนาะนะครับสุดท้ายนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดแชร์ด้วยเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ